ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าวันนี้พี่ก็จะมาแจกผลปีศาจตัวใหม่หรือว่าผลเยติถาวรนะครับ ที่แบบว่าจะนำมาแจกให้ทุกคนนะครับ และวันนี้พี่ก็ได้ผู้โชคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากเป็นผู้โชคดีอย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับ สัปดาห์นี้พี่ได้มาหนึ่งคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นทางด้านของน้องคนนี้เลยนะครับ ที่แบบว่าวันนี้จะได้รับผลเยตินะครับ ได้แบบถาวรไปเลยนะครับ ถ้าคนนี้ที่แบบว่าได้ไปแล้วนะครับ ก็คือเอาไปทำประโยชน์พี่จะดีใจมากๆเลยนะครับ ส่วนสัปดาห์หน้าพี่ก็จะมีการแจกเหมือนเดิมนะครับเนาะแต่ทุกคนต้องคอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเวลาพี่สุ่มคอมเมนต์แจกพี่จะสุ่มในคลิปนี้นะครับ ถ้าคนไหนที่แบบว่าเข้ามาดูแล้วไม่แบบว่าไม่คอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับ ก็แสดงว่าทุกคนนะครับจะไม่มีโอกาสได้นะครับ ทุกคนเพราะว่าเวลาพี่แจกพี่แจกผ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะครับ ทุกคนแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้พี่มีทางด้านของโค้ดตัวใหม่นะครับ ที่แบบว่าจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้แล้วก็ได้ดูด้วยกันนะครับ ทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับ ที่แบบว่าอยากได้ในส่วนโค้ดตัวใหม่ วันนี้มีอัปเดตแล้วก็มีโค้ดตัวเก่าด้วยนะครับ ทุกคนก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคนก็คือสำหรับโค้ดนะครับเรียกได้ว่าอันนี้นะครับอาจจะเป็นโค้ดตัวเก่าสำหรับคนที่เคยใส่ไปแล้วนะครับ แต่อาจจะเป็นโค้ดตัวใหม่สำหรับคนที่แบบว่ายังไม่เคยใส่นะครับ โค้ดแรกก็ประเดิมด้วยโค้ด restack แล้วกันนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ทุกคนก็จะเป็นทางด้านของโค้ด restack ประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดแรกนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับโค้ดตัวแรกนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ และพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ายังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับสำหรับโค้ดนะครับ ทุกคนก็คือยังมีอีกนะครับ ทุกคนยังจะมีทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบนาทีนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากใส่โค้ดนะครับ ทุกคนแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับ ก็ใส่ไปได้เลยนะครับ เราก็จะได้มาอีก ยี่สิบนาทีนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับ ทุกคนก็กดใส่ไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับ เราก็จะได้มาอีก ยี่สิบนาทีนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้มีเยอะแยะมากมายสำหรับโค้ดที่แบบว่าเอามาใส่นะครับ ทุกคนแต่คนที่เคยใส่ไปแล้วจะไม่สามารถใส่ได้นะครับอย่าว่าพี่ไม่บอกแล้วกันนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ทุกคนก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนก็จะได้มาอีกแบบว่า ยี่สิบนาทีนะครับ ตอนนี้เราได้มา ห้าสิบเก้า นาทีหรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับทุกคนอันนี้เป็นโค้ดเงินศูนย์เบลีนะครับเอาไว้ใส่เล่นๆแล้วกันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับ ก็ใส่ไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ เราก็จะได้มาหนึ่งชั่วโมงสิบเก้านาทีนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ และยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับ ที่ใส่ไปแล้วเราจะได้เงินมาหนึ่งเบลลี่นะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับ เป็นเงิน วี สอง นะครับ เราก็จะได้สองเบลลี่นะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับ ที่แบบว่าอยากได้นะครับ ทุกคนก็ไปใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็กดใช้ไปได้เลยนะครับ เราก็จะได้มายี่สิบนาทีนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับ ที่แบบว่ายังไม่ได้ไปใส่ก็ไปใส่ดูได้นะครับ ทุกคนเพราะว่าไม่เสียหายนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ทุกคนก็จะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็กดใช้ไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้เราก็จะได้มาสองชั่วโมงสิบแปดนาทีนะครับ ทุกคนก็ถือว่าวันนี้มีเยอะจริงนะครับสำหรับโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับ ทุกคนนี่นะครับ ก็กดใส่ไปได้เลยนะครับ เราก็จะได้มาสองชั่วโมงสามสิบแปดนาทีนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ และยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับ ทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับ เราก็จะได้มาสองชั่วโมงห้าสิบแปดนาทีนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ เกือบสามชั่วโมงหรือว่าสามชั่วโมงเต็มๆแล้วนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ทุกคนก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับ ก็กดใช้ไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับ ทุกคนเราก็จะได้มาสามชั่วโมงสิบแปดนาทีนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับ ทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับ ทุกคนก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับ ก็กดใส่ไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับ เราก็จะได้มาสามชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับ ที่แบบว่ายังไม่เคยใส่โค้ดก็ไปใส่ได้นะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ เราได้มาสามชั่วโมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ หรือว่าสี่ชั่วโมงเต็มๆแล้วนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ยังจะมีทางด้านของโค้ดตัวนี้อีกนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ เราก็จะได้มาสี่ชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ และ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของโค้ดรีสแต็กนะครับ ทุกคนก็จะได้มาอีกนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ เราได้มาสี่ชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาทีพร้อมโค้ดรีสแต็กสามโค้ดแล้วนะครับนอนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็ใส่โค้ดนี้ไปได้อีกนะครับ ทุกคนนี่นะครับ เราก็จะได้มาสี่ชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ยังจะมีทางด้านของโค้ดตัวนี้อีกนะครับ ทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับ เราก็จะได้มาสี่ชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับ ทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับ เราก็จะได้มา ห้าชั่วโมงกับ เจ็ด นาทีนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับ ก็กดใส่ไปได้เลยนะครับ เราจะได้มา ห้าชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ และยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ปิดท้ายด้วยโค้ดตัวนี้นะครับ ก็ใส่ไปได้เลยนะครับ เราก็จะได้มา ห้าชั่วโมง สี่สิบหก นาทีนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับ ทุกคนถ้าอยากได้นะครับ ก็ต้องทำตามกติกาก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ละกันนะครับ รับประกันว่าทุกคนมีโอกาสได้ลุ้นแน่นอนนะครับ ถ้าทุกคนตามทำตามกติกานะครับ ทุกคนและถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ผลไม่ถาวรเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้ละกันนะครับสำหรับผลไม่ถาวรนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าผลไม่ถาวรนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับ ที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับ ทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับ และคลิปนี้นะครับ ถ้าคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ และหนึ่งคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับ ที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับ อยากได้อะไรฝากคอมเมนต์ถ้าไหนแจกให้ได้เดี๋ยวทำการแจกให้แล้วกันนะครับ ส่วนถ้าคนไหนนะครับที่อยากเล่นกับพี่อดใจรอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพี่จะกลับมา comeback อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม Roblox ใน map Blox Fruits นะครับ ทุกคนช่วงนี้ก็ขอตัวไปซ้อมก่อนนะครับ เพราะว่าห่างหายไปนานเรียกได้ว่าไม่ได้ซ้อมเลยนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ทุกคนไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย